เดี๋ยวหาไม้ก่อน ใส่ได้บ่ไม้
สวัสดีจ้าพี่น้อง ปลาร้าสับ
อ๋อ
เปิดประตูนะมันมืด
โอ้ยมีแต่ฝุ่นเขา
มาจ้าพี่น้องมากินข้าวกันจ้ะ
บ่มีไม้กับห้องเอาแห้งๆกันละครับ
มื้อนี้เขาได้ปลาส้ม เนื้อแดดเดียว
มาแซ่บๆน้ำกัน
น่องวัว ต้มไข่
อ่ะ ได้ยินบ่พี่น้อง
มาจ้ะ
เสียงชัดเด้ปะเนี่ย
จ้าแม่เรียนยังวะ
อีหลาแม่เล่นยัง เดี๋ยว เก็บอันนี้ค่ะเดี๋ยว กินเลยกินเลยเถอะ
มาจ้ะ
น้องวัวแซ่บๆนี่น่ะ
หนาวหนาว
หนาว <laughs> คือบอกพร้อมกันเด้เถอะ
หนาวค่ะพี่น้อง เนื้อแดดเดียวมันก็ข้าวเหนียว ปลาส้มพี่น้อง
ครับ
กำลังแซ่บ ฟันจะหัก เอาปลาร้า
แจ่วบองแจ่วบอง ผู้ใดสนใจก็สามารถสั่งได้
อย่าเล่นลูกมันจะบาดปาก ปลาส้มกำลังแซ่บเว้ย สมพอดีเลย ลูกยา
ถั่วแก้ว คือถั่วแก้วบ่เฮ้ย ถั่วแก้วขวามเลยติ
บอกยาลูกยาจำบอกเฮ็ดเลยลูกเฮ็ดเลยสั่น มาพี่น้องมาแซ่บน้ำกันจ้ะ แซ่บไปผสมมา
ทอดแห้งแซ่บแล้ว โอ้ ไปหายากินก่อน เอายา ผู้ใดอยากกินยาตั้งแต่หน่อยมากินนี่
เอาปิดไว้ เปิดไม่ได้เนี่ย เอามือลูก
ป่าแล้วโทรมา แอดได้เราแอดไลน์มา
บ่
กราบสวัสดีครับพี่น้องนะมากินข้าวนำกันครับผม นี่กินข้าวกับพ่อบ่ มา แลกแหกหมานครับผม
ผสมแซ่บๆกลาง
ก้างบ่ นี่บ่ละก้าง
โอ้ย
กล้อง
เขาบอกก้างนะ
คำแรก เห็ดพะโล้พี่น้องบ้า <laughs> เห็ดพะโล้ไปให้ดินะ ก็เอาพึก แซ่บครับ เรียนมาพริก บ่มีผักเลยมื้อนี้ จุแจ่วมันกันนะ
มันหนาวบ่ได้ไปตลาดพี่น้อง หนาวแฮงอีหลีบ่ได้หนาวซื่อๆ
เอานั้นมาให้เลยนะ
เอายัง เอายัง
เอา นี่ เฮ้ย หนาวแห้ง ผู้เฒ่าผู้นั่นโอ้ยนางผิง ค่อยไป บ้านมันคือ วันนี้กินไปส่ง งานเกียร์ นั่งผิงไฟเต็มอยู่น้ำขางทาง
ปีนี้หนาวคัก เนาะ นี่ได้มาสัมผัสอากาศหนาวปีแรก
หนาวก็ยากร้อนก็ยาก ตกแห้งก็ยากบ่ตกก็ยาก มนุษย์ขี้เหม็นเอาใจยาก เอา ฝนตกแห้งก็ว่า ตกมากชิบแต่ยังตากผ้าตากแพร่ก็บ่ได้
ไปใจก็บ่ได้อยู่
บ่ตกก็โอ้ยเขาน้ำซ้ำปลาสิตายหมดแล้ว แม่นบ่
มีความพอดี
คือกันล่ะพี่น้อง ธรรมชาติก็คือกัน คนเฮาต่างพ่อต่างแม่กับจิตใจบ่คือกัน
อืม อืม เอ้า
ผสมไหม
แซ่บเนาะส้มกำลังดี
อ๋อมาทอด ทีละตัว ได้3ตัวโลหนึ่ง โลหนึ่ง150พี่น้อง
ลมแฮงคักติอยู่บ้าน
บ่ต้องห่วงเลย
อีแม่อยู่ไหน
ฮะ
อีแม่เราอยู่ไหน
นั่งผิงเดี๋ยวผิงไฟ
ดังไฟบ่
ออกจากบ้านมาแล้ว น้ำทางทางก็จะดังไฟเต็มเลย คอยไป คอยว่า พวกเจ้าหนาวบ่
ไปไปไปแม่อิ่มแล้วสันไปไปไปลูกไป
ข่อยคืออากาศพอดีข่อยว่า ข่อยว่าเอาบ่เสื้อกันหนาวเอา ตัวที่ข่อยใจไปไหมเอาว่าย้ายเสื้อกันหนาวให้ม่วนนั่งอยู่หั่น นั่งผิงไฟนั่งกี่กับกี่นั่ง
เราผิงไฟอยู่ไหน
หน้าบ้านยายสุ ยายหนาวบ่หนาวเนาะมึงนั่น เอาบ่เสื้อกันหนาวนี่ข่อยฮ้อนๆนะ <laughs> บ่หยอกกับยาย อิ่มมันบ่ บ่อิ่มบ่อิ่มจ้ะ ลูกกว่า12 องศา ไปบ้านมา เขาเจ้าก็ถามหาจะไส้กรอกพี่น้อง ไอ้แพนคือบ่มาขายเนี่ยจักเทื่อล่ะ เขาเจ้าถามหา ยายสุดว่า บอกน้านำเด้อมึง มาแพ้นำเด้อคือบ่มาจักเทื่อว่าซั่นคิดฮอดว่าซั่น ตั้งแต่หลังปีใหม่
ยายสุดเหรอ
ยายสุดแล้วถามหาเจ้า แล้วว่าบอกน้านำเด้อว่าซั่น มันจะมาขายไส้กรอกมื้อใดว่าซั่นคิดฮอดว่าซั่น ว่าเออมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะว่าซั่นตอนนี้ข้อยเฮ็ดงานข้อยอยู่ซั่น มื้ออื่นมื้อฮื้อถ้า ออเดอร์บ่หลายตัวหน่อยก็สิได้ไปขายอยู่บ้าน
แต่มันลงน้ำ
ถ้าก็สั่นก็ ตอนไหนสิแล่น
ขาย
ไปส่งแพรวาแล้วก็เลี้ยงลูกไว้
อืม บ่อยาก
เพราะว่าอากาศมันหนาว
อากาศมันหนาวบ่อยากให้เนเน่ไป พอลมปานใด
เจ้าก็ใช้มอไซค์ไปก็ได้เถ่า
เด้อมันบ่ยากดอก
เพราะว่า
ใส่ตะกร้า ไปขาย
เพราะว่า ป้อนข้าวลูกแล้วก็จบปัญหาแม่นบ่ล่ะ
อืม
พอก็ เอาเน่ๆได้ ถ้าคิดฮอดก็ขับรถใหญ่ไป
ลูกเที่ยวไปจั่งใด
นั่งตักกันแล้ว
เออหาเฮ็ดพาลูกข้อยลงข้างทาง
เมื่อย นาจีบ้าซื้ออันนั้นให้แล้ว นาจีสั่งให้แล้ว จิงโจ้ไหมเฮ้ย
อืม
นี่แหละใส่จิงโจ้ไปเลย ขนาดน้องงัวยังบ่สู้ปลาส้มข่อยคิดมึง คิดมึงเอา
อย่านะพี่เน่
ทอดพริกแห้งลงไปนำเด้อพี่น้อง ทอดพริกแห้ง แต่ว่าถ้าคนบ่มักเผ็ดก็บ่ต้องทอดหรอกว่าแต่ว่าแต่หน่อย ว่าทอดพริกแห้งลงไปนำ เพราะงั้นก็เอาพริกมากัด
แก้ว แก้วกระต่ายเพิ่นนี่คือหยังได้ดีใช่ปะแก้วกระต่ายเพิ่นนี่วะแก้วกระต่ายเพิ่นนี่ แก้วกระต่ายจ๋องจี้นี่ ชื่นใจจังเลย ยามมื้อคืนนอนเฮ็ดแม่เฮ็ดซุ่มให้นอนดีปานหยัง
น้ำจุ่มบ่เมื่อคืน
ข้อยเอานั่นปกหัวมันปกโตมันไว้เบิดใส่ถุงเท้าใส่ถุงใส่รองเท้าให้มันนอน
เดี๋ยว
<laughs> ใส่รองเท้านอนพู้นแหล้วยามมื้อคืนจั่งอุ่นเนาะลูก อุ่น นอนบ่ปากบ่ติงเอ้ย